อ่ะโอเคนะคะ เมื่อกี้ลงคลิปไปนะคะ สดๆร้อนๆเลยที่เป็นคลิปที่มีไปสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ฝากขอพรไปเนาะนะคะอ่ะทีนี้มันมีข้อความนะคะ อันนี้มี่ต้องขอบคุณพี่เขาคนนี้เหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าเปิดประเด็นให้นะคะ คือจริงๆมี่เจอเยอะมากกับคอมเมนต์แบบนี้แต่ไม่เคยที่จะแบบว่าออกมาพูดอะไรเลยนะคะ แต่เราไม่ได้แบบเราไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ดราม่านะ แต่ว่าคือมี่จะขออนุญาตพูดเป็นเคสไปนะคะ คือเคสเนี้ยนะคะเขาบอกว่าก็มี่เนี่ยไปขอพรไปทำบุญให้ตัวเองนะคะ เป็นคนเปิดเปิดไพ่เองด้วยนะคะ คือประเด็นเขาคือเหมือนเราไปขอพรเนี่ย ทุกคนฝากขอพรมาใช่ไหมแล้วมี่ก็ไปขอพรเหมือนกับว่าเราไปขอให้ตัวเองนะคะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นแค่คนดูเขาไม่ได้เปิดไพ่เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มันเป็นพลังงานของมี่นะคะอ่ะมันไม่ได้เป็นพลังงานของของคนที่เข้ามาดูนะคะนี่เขาก็คือมันมันก็น่าจะใช่หลายคนก็คิดแบบนี้นะคะ แล้วมันก็มีจะน่าจะมีคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากแต่มี่ไม่ได้แบบนำมานะคะ เป็นประเด็นนะจริงๆอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นหรือดราม่าอะไรนะคะมี่แค่แบบว่าเออเนาะมันก็มีหลายๆคนที่คิดแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนคนจับไพ่นะคะ มันก็ไม่ มันไม่ใช่พลังงานของเขา คือ คือด้วยความที่เขาเขาไม่ได้เชื่อนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า คือตอนนี้เขาค้าขายอยู่นะคะ เขาขายอะไรไม่ได้เลย ก็แทบกินก็แทบไม่มีหนี้สินก็เยอะนะคะ แล้วก็แย่ไปหมดนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยเปิดไพ่แล้วเราจะได้เงินจะได้โชคจะได้ลาภ แต่เขาเองน่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลย แต่เขาก็มีเหมือนเหมือนเจ้าหนี้มามาทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะมี่จะบอกให้นะคะทุกคน อันนี้เนาะอ่ะมี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมี่หรือคลิปหมอดูคนอื่นๆนะคะ ที่บอกว่าชีวิตจะดีชีวิตจะนู่นนี่นั่นจะได้โชคจะได้ลาภจะได้เงินจะค้าขายดี แต่ทำไมชีวิตเราไม่เห็นดีเลย อย่างที่หมอดูหลายๆคนพูดแม้กระทั่งมี่พูดเนาะอ่ะทุกคนหลายๆคนมี่คิดว่ามีเยอะมากที่คิดแบบเนี้ยอ่ะมี่จะบอกไว้เลยนะคะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อของเรา มันอยู่ที่พลังงานของเรา มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเรา ถ้าวันนี้เราเชื่อแบบนั้น มัน มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ อันนี้นะคะ นี่มี่บอกไว้เลยเนาะ มันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ ถ้าเราเชื่อ ถ้าเราเชื่อแบบนี้เราคิดว่าเราแย่ เราดวงไม่ดี เราดวงตก หนี้สินรุงรังนะคะ เจ้าหนี้ทวง แล้วก็ไม่เชื่อ ไม่รับพลังงานดีๆนะคะ ฟังเฉยๆแต่ไม่ได้เชื่อนะคะ อาจจะเชื่อแต่ว่า แต่มีเอ๊ะ มีสงสัย อ่ะ แต่เชื่อไหมว่าทุกคนนะคะ มี่ได้รับข้อความทุกวันนะคะ มันคือกำลังใจที่มี่ได้ คือมี่ มี่รู้ว่ามันเป็นเรื่องดราม่ามากๆเลยค่ะนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยเนาะ มันเป็นดราม่ามากๆที่อ่ะเรื่องหมอดูเนี่ยนะคะ เรื่องแบบจะดีจะโชคดีด้วยนะ ไม่มีใครอยากส่งพลังงานลบให้คุณนะคะ เราทำคลิปขึ้นมาเนี่ย หนึ่ง ความตั้งใจมี่อยากจะส่งกำลังใจบวกๆนะคะ พลังงานบวกๆให้กับทุกคนที่เจอ เจอเรานะคะ ไม่ว่าจะ อันเนี้ยแต่เรื่องความเชื่อแต่เรื่องเรื่องแม่นหรือไม่แม่นออกนะคะ คือความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกคือเราเรามาทำช่องเนี่ยนะคะ เราอยากจะส่งกำลังใจ เราจะอยากจะส่งพลังงานบวก ให้ทุกคนที่เจอเรานะคะ เราไม่รู้จักกันเลยนะคะ แต่มี่ก็ทำของมี่ไป เพราะว่ามี่ก็อยากพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ มี่ไม่ใช่หมอดูที่แม่นที่สุด แล้วก็ไม่ใช่หมอดูที่ ที่ตรงนะคะ แต่ทุกคนที่เข้ามาคือหนึ่งมาหาเราเราได้ได้กำลังใจนะคะเขาได้กำลังใจกลับไปแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ความตั้งใจของเราคือทุกคนมาต้องได้อะไรกลับไป แต่ไม่ใช่แม่นไม่ได้ไม่ตรงมี่ไม่เคยบอกว่าเราแม่น ไม่เคยบอกว่าเราตรง แต่เราจะส่งพลังงานดีพลังงานบวกหรือช่องทางหรือแนวทางนะคะเป็นที่ปรึกษาให้ของเราเป็นแนวที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นเราจะพูดตาม สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสามารถที่จะแนะนำได้นะคะ เราไม่เราไม่ใช่ผู้วิเศษ อันนี้มี่บอกเลย เราไม่ใช่ผู้วิเศษ เราไม่ใช่ผู้ที่มีหูทิพตาทิพย์เราไม่ใช่ญาณเราไม่มีญาณบารมีใด ๆนะคะ เราเป็นแค่คนธรรมดา แต่เราอยากจะส่งต่อกำลังใจให้คนที่เข้ามาเจอเราได้พลังงานบวกพลังงานดีกลับไป แล้วมี่ก็ได้คำนะคะคำ อวยพรกลับมาทุกวันได้คำขอบคุณกลับมาทุกวันว่า ฟังคลิปเราแล้วมีกำลังใจมากขึ้นแล้วชีวิตบางคนเขาดี บางคนดิ่ง บางคนอยากอยาก อยากไม่อยากอยู่ แต่ว่าเขาได้ฟังคลิปเราเขาได้เจอเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อนี่คือสิ่งที่มี่ได้รับทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานนี้ที่พี่เขาส่งมาเนี่ยนะคะมี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ต้องคิดแบบเนี้ยแต่มี่อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่านะคะ คุณจะคิดแบบไหนคุณได้แบบนั้นแน่นอน คุณคิดว่าคุณแย่ดวงตก ขายของไม่ดีหนี้เยอะลูกอ่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้คุณก็ได้แบบนั้นค่ะ แต่คนที่เขาเข้ามาเจอมี่แล้วเขาเชื่อเขาเชื่อสุดใจว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นมี่ไม่ได้บอกให้มาเชื่อมี่นะมี่ให้บอกบอกทุกคลิปแทบจะทุกคลิปกลับไปฟังนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อมั่นในพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นครูลูกครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันเนี้ยมีจริงนะคะ ใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่าน ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่อันนี้คือความเชื่อความเชื่อล้วนๆความเชื่อและความศรัทธาล้วนๆนะคะ แล้วก็มี่ไม่ได้แบบบังคับให้ใครต้องมาเชื่อหรือรับคำทำนาย อันเนี้ยมี่จะบอกเสมอว่าถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลย แต่ทุกคนที่เข้ามานะคะ เขามาเอาพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ เปิดรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ถ้ามันไม่ใช่พลังงานของเราเราแค่เลื่อนผ่านนะ ไม่ต้องไปพิมพ์หรือไปเม้นส่งพลังงานลบให้กับใคร อย่าเป็นความโชคร้ายของในในชีวิตใครก็ก็เลยค่ะนะคะ เราอะส่ง พลังงานบวกให้ตัวเองก่อน พอพลังงานบวกพลังงานดีแล้วเราสามารถที่จะส่งต่อให้คนอื่นได้ มี่เห็นแล้วว่ามี่รู้สึกว่า เนี่ยคือหนึ่งในสาเหตุที่หนึ่งเรายังขายของไม่ดีสองชีวิตเรายังไม่ไปไหน เพราะเราเชื่อแบบนี้เราเชื่อว่าเราไม่เราไม่เปิดรับพลังงานบวก เราไม่เชื่อมั่นในในในคนอื่น เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราไม่เชื่อว่าเราจะดีขึ้น แต่เรามาส่งพลังงานแบบนี้บอกว่าเออเราแย่เรานู่นนี่นั่นเนาะทุกคนนะคะมี่อยากจะบอกว่าคุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นแน่นอนนะถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณจะดวงจะดีแล้วคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดอย่าง ถ้าคุณค้าขายทำไมลูกค้าไม่มาหาคุณ คุณพัฒนาตัวเองไหม คุณยิ้มแย้มแจ่มใสไหม คุณเคยอวยพรลูกค้าไหมคะ คุณเคยขอบคุณลูกค้าไหมคะ คุณทำหน้าที่ของคุณดีหรือยังที่จะเป็นส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้า คุณทำอาหาร คุณขายอะไรอะนะคะ คุณให้ประโยชน์กับผู้คนมากแค่ไหนนะคะอ่าสินค้าของคุณช่วยอะไรคนได้บ้างอ่านี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณขายดี คุณพัฒนาอะไรไหม คุณแต่งตัวดีไหม บุคลิกภาพ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส คุณตื่นมาคุณอวยพรตัวเองหรือยัง คุณอวยพรคนที่จะมาซื้อของให้คุณไหม อย่างของมี่ มี่อวยพรให้ลูกค้ากัลยาณมิตรของมี่ทุกวัน มี่ไม่รู้จักใครเลยนะคะ อันนี้มี่บอกเลย ลูกค้าของมี่ ลูกค้าในอดีต ลูกค้าในปัจจุบัน และลูกค้าในอนาคตที่กำลังจะมาถึง มี่จะส่งบุญให้ทุกครั้ง มี่ไม่รู้หรอก มี่ไม่รู้จักใครนะคะ แล้วมี่ไม่รู้ว่ามีใครตาม มีใครเกลียด มีใครชอบหรือไม่ชอบ แต่มี่ส่งให้แบบนี้ทุกวัน แล้วมันเป็นพลังงานที่ดีกลับมาหาเรานะคะ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะสื่อสาร อยากจะส่งต่อกับกับทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปเราที่มาติดตามเรา บางคนก็เลิกติดตามไป เออ โอเค ทุกคนมันมีเข้ามามีออกไป เรา มันเราเข้าใจในจุดนี้ แต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่นะคะ มี่อยากจะให้เปิดใจรับพลังงานดีๆ ถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ ในเรื่องของการฝากทำบุญ อันนี้คุณได้ตั้งแต่คุณให้ เพราะมี่ก็ส่งต่อ มี่ทำบุญ มี่สร้างบุญสร้างกุศลต่อ ถ้าใครไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อว่าเราจะไปทำ คุณก็ไม่ต้องทำ อันเนี้ยทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราแบบตั้งจิตที่จะให้หรือทำอะไรแล้ว ถ้าคุณสงสัยปุ๊บ คุณไม่ต้องทำเลยค่ะ ถ้าใครบอกบุญหรือชวนคุณทำบุญที่ไหนนะ ถ้าคุณสงสัยคุณไม่ต้องทำ คุณไปทำเองนะคะ ถ้าถ้าคุณ ทำด้วยจิตของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะฝากต่อใครที่ไหน คุณก็ได้หมดค่ะ มันได้ตั้งแต่คุณให้แล้ว แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ถ้าคุณยังลังเลสงสัยในการที่คุณจะร่วมบุญกับใครก็ตาม คุณอย่าทำ มี่แนะนำว่าคุณอย่าทำ คุณไปทำเองนะคะ คุณทำเองดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำหรือไม่มีเวลาที่จะได้ทำ เราขอเป็นสะพานบุญนะคะ แค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่มี่อยากจะส่งต่อให้กับคนที่นะคะ เข้ามาเจอคลิปเราไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม มี่ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามเข้ามาแชร์ให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งส่งของขวัญหรือแม้กระทั่งใครที่เห็นเราแล้วหลบเออสนับสนุนเรานะคะ เข้ามาแบบ มี่มี่ไม่แม่นนะ ไม่ได้มี่ไม่เคยบอกว่าตัวเองแม่น แต่ เข้ามาหาเราแล้วได้กำลังใจกลับไปแน่นอน คุณมีคุณคุณอยากอยู่ต่อแน่นอน คุณส่งอยากส่งต่ออะไรดีๆ ให้คนอื่นแน่นอนนะคะ นี่คือจุดประสงค์ในการทำช่องของมี่ไม่ว่าจะเจอช่องไหนก็ตามนะคะอ่ะทีนี้ใครที่มาเจอนะคะคลิปนี้เนาะนะคะมี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เปิดใจรับฟังจนถึงตอนนี้นะคะ เชื่อว่าถ้าใครนะคะ ใครที่จะไปต่อกับเรานะคะ ก็ติดตามกันต่อและถ้าใครที่ไม่ใช่ทางนะคะ คุณก็สามารถที่จะเลิกติดตามเราได้เช่นกัน ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆการ support นะคะ ก็นะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญนะคะ และถ้าใครที่อยากจะไปต่อก็ขอบคุณมากๆแต่ถ้าใครอยากเลิกติดตามเห็นคลิปนี้สามารถเลิกติดตามได้เลยนะคะ ทุกคนมีเขามีมีทางของตัวเองมีความเชื่อเป็นของตัวเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์นะคะ จะดึงเฉพาะคนที่ เหมือนกันเข้ามาหากันนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหากันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็เจอพลังงานดีพลังงานบวก ขอให้ชีวิตของคุณดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ